สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DREAMMAKERCHANNEL ช่องคุณชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> นี่ก็คือ Action Base 1 White นะ มันมีหลายสีนะ แล้วก็มีรุ่นที่เป็นแบบของพันธมิตรโลกกับซีออนด้วยนะ ก็ Celestial ด้วยเนาะถ้าที่รู้นะ ก็แล้วแต่ชอบนะ อันนี้เป็นสีขาวธรรมดานะ ก็อันนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะ ก็เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับอันที่มีอยู่นะว่าเหมาะกับการจะ ใช้กับหุ่นประมาณแค่ไหนนะ โดยที่เขาจะมีขาต่อให้ดูเหมือนจะน้อยกว่ารุ่นอื่นนิดหน่อยนะ แต่เหมือนจะเน้นสำหรับตัวใหญ่นะ ก็1:144ก็ได้นะ1:100ก็ได้ แล้ว R3 นี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไร <laughs> ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าในซองได้อะไรบ้างนะ สำหรับซองนี้ก็ให้คุ้มค่าเลยนะ โอ้โห ฐานอันเบลเลอร์เลย <laughs> แล้วก็อีกตั้ง3แผงเลยนะ น็อตนิดหน่อย สติกเกอร์อะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวอ่านคู่มือก่อน ก็เท่าที่อ่านคู่มือก็คือหาไม่เจอนะว่าสติกเกอร์มันอยู่ตรงไหนนะ <laughs> ก็เดี๋ยวตัดก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็มาประกอบกันดีกว่านะ แผ่นเนี้ยใหญ่มากนะ คือถ้าใครอยากซื้อนะ บอกขนาดก่อนเลย 14 เซนนะครับ 14 เซน ก็ประกอบชิ้นตรงกลางเนี่ยเข้าไปนะ โดยที่มันมีลายที่ตรงกันนะ ก็ใส่ให้มันตรงกันปึ๊บ อย่างงี้ สำหรับชิ้นที่2ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้เลยนะ ปึ๊บ ก็จะเป็นชิ้นยาวอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยววัดให้ดูอีกทีว่ายาวเท่าไหร่นะคราวนี้20 เซนนะ <laughs> ก็ใครอยากซื้ออันนี้ก็ทำใจไว้เลยนะ14 คูณ 20 เซนนะ เสร็จแล้วประกอบเสากระด้งของเขานะ ก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊ด บิดปึ๊บ ล็อกเงี้ย เสียบปลายเข้าไป ปึ๊บ โอเค ปิดฝาตรงหัวนี้นะ ปึ๊บ แล้วก็ติดรูข้างบน ปึ๊บ เรียบร้อย ก็เป็นก้านยาวๆอย่างนี้นะ เวลาใช้งานก็คือบิด เคลื่อนมาปึ๊บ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  แล้วก็ล็อกอย่างนี้นะ ประกอบขาด้านล่างเข้าไป ชึบ แล้วนี้ก็ที่จับด้านบนนะ เรียบร้อย บิดอย่างนี้นะ ใช้งาน ก็เสร็จแล้วเราจะมาประกอบเจ้าเครนอันนี้กันนะ ก็ใส่ชิ้นนี้เข้าไป ปึ๊บ แท่นเครน จึ๊บ ปิดล็อก ก็จะเป็นระบบล็อกเดียวกันกับรุ่นที่2นะรูดอืดโอ้โหแต่อันนี้ฝืดนะโอ้โหฝืดมากฝืดจนน่ากลัวอึ๊บ ฝืด <laughs> แต่ก็ใช้งานได้แต่ฝืดมากต้องค่อยๆนะ ไม่รู้ฝืดอยู่คนเดียวหรือมันฝืดทุกคน สำหรับหัวชิ้นนี้จะต้องขันน็อตด้วยนะ เสียบเข้าไปปุ๊บ ล็อก ก็เราก็ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ สำหรับชิ้นนี้เราต้องขันน็อตด้วยนะ ก็ค่อนข้างแน่นเลยนะ อันนี้รับน้ำหนักแบบเท่าไหร่ก็ได้เลยนะแข็งแรงมากอาจจะออกหน่อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวมันแน่นไป นิดหนึ่งต้องพอดีพอดีนะ โอเคก็เป็นอย่างนี้ เสียบไว้ตรงหัวนี้นะ นี่คือแน่นสุดแล้วเนาะโอเค อ๋อมันลงมาปิดกันพอดีอย่างนี้นะ เว้ยมันหลุดง่าย <laughs> ก็มันก็อยู่แหละเวลามันใช้งานนะ โอเค ก็ได้ก้านแบบนี้มานะ เสร็จแล้วก็ติดฐานของเครนเข้าไปนะ ก็เป็นอย่างนี้อึ๊บ อีกฝั่งหนึ่ง เรียบร้อย โอเคก็ดูแข็งแรงดีนะ เสร็จแล้วก็ชิ้นนี้ประกอบเข้าตรงข้างล่างนี้นะ อึ๊บ แน่เรียบร้อยแล้วครับคือสูงมาก <laughs> อันนี้นี่คือโอ้โหสูงขนาดนี้เลยเหรอ คิดผิดเปล่าวะเนี่ย <laughs> ก็จะทดลองความสูงให้ดูก่อนนะอันนี้ตามคู่มือก่อนเลยนะก็จะเป็นหน้าตาประมาณอย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊ดโอ้โห พี่เอ้ย สูงมากครับ <laughs> เดี๋ยววัดความยาวให้ดูแล้วกันนะ เราวัดแค่ความยาวของก้านนี่ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าก้านเนี่ยมันปรับได้ไง ยังไม่รวมตรงอะแดปเตอร์เนี่ยนะก็คือ18เซนแล้วนะ18เซน ถ้ายืดสุดเลยเนี่ยอยู่ที่24เซนนะโอ้โหยาวมากนะ คราวนี้เรามาลองทำยังไงก็ได้ให้มันสูงที่สุดกับเตี้ยที่สุดแล้วกันนะว่าอยู่บนฐานแล้วเป็นประมาณยังไง นี่คือความเตี้ยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะคือชิดพื้นเลยนะซึ่งแบบนี้มันใช้งานไม่ได้จริงนะแต่ว่าก็ อาจจะมีตัวที่ใช้ได้ก็ได้มันก็จะสูงที่ประมาณ7เซนนะโอเคอันนี้คือได้ประมาณ7เซนนะ ถ้าเราหันเขาตั้งขึ้นมานะแบบทั่วไปนะพร้อมกับ ติดอะแดปเตอร์สำหรับ 1:114 นะ 13 เซนนะ <laughs> โคตรสูงครับอยู่ใน shelf ไม่ได้อ่ะ <laughs> นี่คือเตี้ยที่สุดของมันแล้วนะ คราวนี้เรามาดูสูงที่สุดของมันแล้วกัน สำหรับระยะที่สูงที่สุดของเขาก็คือการบีบมัน <laughs> เข้าหากันให้มากที่สุดแล้วก็ปรับสูงนะ ก็คือสูงขอโทษนะมันกล้องกันสั่นๆหน่อย ได้25เซนนะโอ้โหสูงมาก25เซน25เซน ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะว่า Action Base อันนี้คือใหญ่มากนะ เมื่อเทียบกับขนาดของ1:144นะคือไม่แนะนำเลยนะไม่ต้องซื้อ <laughs> ขนาดซาซาบี้ยังตัวเล็ก ไปเลยนะเมื่อเทียบกับเจ้าเบสตัวนี้นะดูดิเนี่ยก็ โอ้โหคือลอยมากเลยลอยแบบลอยเวอร์เลยอ่ะ แต่ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ คือถ้าจะซื้อไซส์เนี้ยนะต้อง1:100เท่านั้นไม่งั้นมัน ไม่ได้อะมันใหญ่ไปอ่ะ หน้าซองไม่ต้องเขียน1:114ก็ได้มันไม่มีตัวไหนใช้ได้ ก็ต้องซื้อเป็น Master Grade หรือ1:100หรือใหญ่กว่านั้นไปเลยนะมันถึงจะมีประโยชน์นะ ในเซ็ตเนี่ยเขาก็จะให้ที่สำหรับเสียบวางขาหลายไซส์นะมาให้เรานะ ใหญ่ๆทั้งนั้น ที่สำหรับขันน็อตไปเสียบ gundam บางรุ่นรุ่นเก่าอะนะ แต่เจ้าชิ้นเนี้ยไม่เข้าใจจริงๆว่าให้มาทำไมนะ มันเขียนมาอย่างเงี้ยแต่อ่านไม่ออกนะอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ <laughs> ก็ถือว่าให้ดูแล้วละกันนะ แล้วเขาก็มีป้ายสำหรับติดชื่อด้วยนะ เสียบลงไปเงี้ย ปิ้งมีป้าย <laughs> ก็โดยรวมก็คือเป็น Action Base ที่แข็งแรงมากนะใช้คำว่าแข็งแรงมากเขาไม่มีทีท่าว่าจะอยากขยับนะ คือ อย่าง พี่บี้เนี่ยตอนนี้พี่บี้อ่ะอยู่บน Action Base 5 นะ ก็ค่อนข้างจะสั่นคอแคกก็เลยเอาอันนี้มาช่วยจับขาพี่บี้ไว้นอกจากเสียบตรงหว่างขาแล้วนะ เพื่อให้มันแข็งแรงพอประมาณนะ แต่พี่บี้ก็ยังคอแคกคอแคกอยู่นะ แต่ตอนที่เสียบขึ้นไปบนอันเนี้ยรู้สึกได้เลยว่ามันแข็งแรงกว่ามากนะไอตัวเนี้ยมันแข็งแรงกว่ามาก ก็ดีนะแต่เอาไปใช้กับ1:100ขึ้นไปนะ <laughs> เพราะงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อย